สกอร์ 2-0 อาจจะฟังดูดีในเกมที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านพบกับทีมชาติไต้หวัน แต่เมื่อลงถึงรายละเอียดดูนั้น ก็จะพบข้อบกพร่องที่ทัพช้างศึกจะต้องกลับไปแก้ไข ฟังมุมมองที่น่าสนใจไปกับก๊งเล่าบอลไทยกันดีกว่าครับ ทีมชาติไทยเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติไต้หวัน 2-0 ในศึก AFC เอเชียนคัพในรอบคัดเลือก แต่เมื่อส่องถึงสถิติการพังประตูในเกมเกมนี้ ทีมชาติไทยมีโอกาสถึง 19 ครั้ง และยิงตรงกรอบเพียง 4 เบียดเป็นสกอร์ได้เพียง 2 ประตู ฟังดูเพียงเท่านี้อาจจะดูเหมือนทัพช้างศึกมีกองหน้าปืนฝืด แต่เมื่อส่องถึงแผนการเล่นมาซาทาดะอิชิเฮดโค้ชของทีมชาติไทยเลือกที่จะใช้ระบบ False Nine ซึ่งในศึกเอเชียนคัพรอบนี้ทีมชาติไทยพกกองหน้าอาชีพไปเพียงหนึ่งรายอย่างธีรศักดิ์เผยพิมาย โดยเจ้าตัวนั้นถนัดในการเล่นเป็นตำแหน่ง super sub และทำให้ต้องใช้เบนจามินเจมส์เดวิดแนวรุกจากอุทัยธานีขึ้นไปเป็นกองหน้าแทน แต่เมื่อไม่ใช่ตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัดนั้นทำให้เกมรุกของทีมชาติไทยมีความฝืดอยู่พอสมควร เสกสรรลาตรีกับการปลดล็อกกับทีมชาติชุดใหญ่สำหรับเสกสรรลาตรีกับทีมชาติชุดใหญ่นั้น เรียกได้ว่ายังมีภาพจำที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับทัวร์นาเมนต์ AFF ที่ผ่านมา แต่ล่าสุดนั้นเสกสรรพาทีมชาติไทยชุด U23 เข้ารอบในศึกชิงแชมป์เอเชีย ที่จะจัดขึ้นในประเทศซาอุดีอาระเบียในปีหน้า และผลงานในศึกไทยลีกเสกสรรลาตรีมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมกับระยอง FC จึงทำให้เฮดโค้ชทีมชาติไทยอย่างมาซาทาดะอิชิอิเรียกเจ้าตัวกลับไปติดทีมชาติอีกหน และการลงเล่นนัดแรกและทำประตูได้เลย เรียกได้ว่ามีความมั่นใจอย่างสุดขีด หวังว่าแฟนบอลชาวไทยจะมีภาพจำใหม่ๆกับเสกสรรลาตรีและทีมชาติไทย สถานการณ์ทีมชาติไทยหลังจากเอาชนะไต้หวัน 2-0 บวกกับเติร์กเมนิสถานพลาดท่าพ่ายให้กับศรีลังกาทำให้สถานการณ์ตอนนี้ทีมชาติไทยอยู่อันดับ 3 ของกลุ่ม มีแต้มเท่ากับเติร์กเมนิสถานและศรีลังกา ต่างกันที่ลูกได้เสีย ก็ได้แต่หวังว่าเกมระหว่างเติร์กเมนิสถานพบกับศรีลังกาจะออกมาเป็นผลเสมอ และทีมชาติไทยจำเป็นที่จะต้องชนะทีมชาติไต้หวัน เพื่อขึ้นสู่อันดับ 1 ของกลุ่ม จะได้ไม่หนักมากเกินไปใน 2 เกมที่เหลือ คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมที่ทีมชาติไทยต้องออกไปเยือนทีมชาติไต้หวัน ขอเลือกเป็นแผน 4-5-1 เนื่องจากเกมที่แล้วใช้แผน False Nine แล้วมันไม่ค่อย work เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูอย่างปฏิวัติคำไหม แบ็คขวาเป็นสันติภาพจันง่อมเป็นผู้เล่นที่เรียกเข้ามาใหม่ และ2เซนเตอร์แบ็กอย่างสุพรรณทองสงและณัฐพงษ์สาริยา แบ็กซ้ายขอใช้เป็นลูกโซ่นิโคลัสมิเกลสัน ในตำแหน่งกองกลางเราเริ่มต้นด้วยปีกขวาอย่างสุภโชคสารชาติ และ 2 กองกลางชนิด box to box อย่างวีรเทพป้อมพันธ์และเสกสรรลาตรีส่วนทางปีกซ้ายเป็นเบนจามินเจมส์เดวิดและกองกลางตัวรุกคือเจชนาธิปสรงกระสินธ์และหน้าเป้าหนึ่งเดียวของไทยในชั่วโมงนี้อย่างธีรศักดิ์เผยพิมาย ฝากกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานก๊งเล่าบอลไทยด้วยนะครับ